แปลกใจ
ไปแล้วอ่ะติดต่อได้
ยังไม่ติดแกติดต่อมาแล้ว
ถ้าสองสาวถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวไปดูความทุเรศของเจ้าของ
เมย์ ตาสองคนถ่ายรูป
มันพอดีจริงก็เปล่าไม่รู้ทำไมมันช่างเหมาะเจาะเหลือเกิน
เรามาปุ๊บออกขวาเนาะ เข้ามา ซ้าย ออกซ้าย แกบอกปวดท้องแกเข้าป่าเยอะนะ
อันนี้เป็นแบบคลิป อะไรพี่อร่อยไหมครับ
ถ้าบอกแล้วไปก่อนไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวบอก
อืม
ดอกอะไร ก็ไม่ชวนนั่นแหละ
สวยเหี่ยวหมดแล้ว